กล้องวงจรปิดแบบ smart นะครับจากไฮเทคนะครับควบคุมการทำงานผ่าน Wi-Fi นะครับรองรับ Memory Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับมีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงในตัว สามารถพูดคุยสื่อสารกันได้นะครับ เป็นกล้องแบบติดตั้งภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาข้างในกันนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกล่องย่อยอีกสองกล่องข้างในนะครับ ซึ่งกล่องใหญ่อันนี้ก็จะเป็นกล้อง และกล่องเล็กอันนี้ก็จะเป็นชุด อะแดปเตอร์นะครับ ไปแกะตัวกล้องดูนะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ กดล็อกกล่องนะครับ เขาล็อกตัวกล้องไว้ โอ้ กล้องหน้าตาสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นกล้องหน้าตาสวยเลยนะครับ ด้านหน้ามีพลาสติกตรงนี้ปิดอยู่เราลอกออกได้เลยนะครับ ด้านหน้าจะมีอินฟราเรดตรงนี้นะครับ หกดวง นะครับ ฐานสามารถปรับอย่างนี้ได้ครับ ปรับตำแหน่งได้ตามต้องการ มีแถมเทปกาว สาม เอ็ม มาให้ด้วยนะครับสำหรับติดตั้งแบบนี้หรือติดแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถตั้งค่ากับหัวในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ ถ้าติดกับหัว อันนี้คือเข็มจิ้มนะครับ ด้านหลังจะมีช่องให้รีเซ็ต ต้องใช้เข็มจิ้มตรงนี้ในการรีเซ็ตนะครับ ด้านข้างจะเป็นช่องใส่ micro เอส ดี card ซึ่งรองรับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก เรามาดูคุณสมบัติของกล้องคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัวกล้องเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ มีฟังก์ชันตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ มีมุมมองของกล้องกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ทำงานด้วยกับ Google Home ได้ด้วยนะครับ กับแอปพลิเคชัน iHiTech ได้ด้วย มีโหมดกลางคืนนะครับ มีอินฟราเรด มีไมค์ แล้วก็มีไมโครโฟน มีไมโครโฟนและลำโพงในตัวสื่อสารกันได้นะครับ รองรับ micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ย่าน สองจุดสี่ จิกครับ แกะกล่องเล็กนะครับ เราก็จะเจอ อะแดปเตอร์นะครับ ยู เอส บี ตัวนี้ มีครับ เป็นปลั๊กแบบกลม แล้วก็สาย ไมโคร ยู เอส บี นะครับ เชื่อมต่อที่ด้านล่างของกล้องตรงนี้ครับ ตัวกล้องนะครับ รองรับ micro เอส ดี card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก แต่ไม่ได้แถม micro เอส ดี card ให้นะครับ ต้องหาซื้อกันเอาเองนะครับ ก่อนการเริ่มใช้งานกล้องนะครับ เราต้องมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iHiTech ตรงนี้เป็นรูปบ้านสีแดงๆก่อนนะครับ ไปโหลดแล้วก็ติดตั้งใช้งาน และลงทะเบียนนะครับ ขอแนะนำว่าให้ลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานกับ Google Home ได้ด้วยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลงทะเบียนใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้ไปเปิด Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ย่าน สองจุดสี่ จี นะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อให้เรียบร้อย จากนั้นไปเปิดแอปพลิเคชัน iHiTech เลยนะครับ นี่ครับ เปิดมาจะเจอหน้าตาแบบนี้ พักไปก่อนนะครับ จากนั้น เสียบอะแดปเตอร์ จากนั้นนะครับทำการเสียบ ปลั๊ก ยู เอส บี เข้ากับ อะแดปเตอร์ แล้วก็เสียบสายปลายไมโคร ยู เอส บี เข้ากับตัวกล้อง นี่ครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊กตัวนี้กันเลยครับ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เราจะเห็นไฟสีแดงกระพริบขึ้นมาก่อน จากนั้นให้นำเข็มจิ้มตัวนี้นะครับ จิ้มเข้าไปด้านหลังตรงๆ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อยนะครับ ไฟก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีเสียงที่ลำโพงออกมาตึ้งๆอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นไฟสีแดงตรงนี้กระพริบ นี่แปลว่าพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่แอปพลิเคชัน hitek เมื่อกี้ กดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ กล้องสมาร์ท จากนั้นเลือกกล้องสมาร์ทนะครับ ตัวบนสุดตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมีไฟสีแดงกระพริบให้กดยืนยันตรงนี้นะครับ นี่มีไฟกระพริบอย่างเร็วนะครับ แล้วก็กดถัดไป จากนั้นใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi นะครับ ที่บ้านเรานะครับ ย่าน สองจุดสี่ จี เท่านั้น กดถัดไป จากนั้นนะครับ ตัวแอปจะสร้าง คิว อาร์ Code ขึ้นมา ให้เรานำ คิว อาร์ Code มาเล็งเข้ากับหน้ากล้องนะครับ ระยะห่างประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซน อ่า จะได้ยินเสียงกล้องร้องครับ หน้าจอจะเตือนว่า ถ้าได้ยินเสียงร้องเตือนให้กดตัวนี้ครับ จากนั้นก็รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะเห็นชื่อของกล้องนะครับ Smart Camera WiFi ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการก็ได้นะครับ ภาษาไทยก็ได้นะครับ เราพิมพ์คำว่ากล้องเฉยๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยกดบันทึกครับ เราก็จะได้ชื่อกล้องมา เลือกเสร็จสมบูรณ์ครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูกล้องได้เลยนะครับ นี่คือดูสดๆเลยนะครับ ตอนที่ถ่ายตรงนี้นะครับ เราไม่ได้ใส่ Memory Card ไว้ ถ้าเกิดเราใส่ Memory Card นะครับ เราสามารถเข้าไปดูไฟล์ย้อนหลังตรงนี้ได้นะครับ ไฟล์ที่บันทึกไว้ใน Memory Card นะครับ ถ้ากดรูปลำโพง แปลว่าเรา แปลว่าเราต้องการจะฟังว่าที่กล้องเนี่ย ที่เราปลายทางนะครับ เขาพูดอะไรกันนะครับ เรากดลำโพงเราก็จะได้ยินผ่านสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต หรือ iPad ของเราตัวนี้เลยนะครับ การดูกล้องเต็มจอก็อย่างนี้ครับ นี่เป็นการดูแบบเต็มจอนะครับ ซึ่งสามารถซูมได้ด้วย สะดวกมากเลยนะครับ เวลาไม่ต้องไปตั้งอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้เวลาของระบบอินเทอร์เน็ตเลย เห็นไหมครับ วันเดือนปีตรงเป๊ะนะครับ เขาจะใช้เวลาของระบบอินเทอร์เน็ตในการตั้งค่ากล้องเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถตั้งค่าตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ด้วยในกรณีที่เราไม่อยู่บ้านนะครับ ไม่อยู่บ้านแล้วก็ เปิดกล้อง เปิดฟังก์ชันนี้ทิ้งไว้ ถ้าเกิดมี มีใครมาเดินผ่านนะครับ ที่บ้านเราที่หน้าบ้านหรือโรงรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ กล้องก็จะส่งสัญญาณเตือนว่ามีการบุกรุกนะครับ มีการเคลื่อนไหว ตรวจพบการเคลื่อนไหวส่งกลับมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยตรวจพบการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ตรวจจับ ตรวจความตอบสนองเนี่ย ตอบสนองต่ำ ตอบสนองแบบกลาง หรือความไวในการตอบสนองแบบสูงเลยนะครับ ซึ่งสามารถเปิดปิดได้ด้วย กล้องตัวนี้สามารถทำงานในเวลากลางคืนได้ด้วยครับ เพราะว่าจะมีอินฟราเรดตรงนี้นะครับ หกดวงนะครับ ซึ่งภาพที่ได้เราก็จะเห็นเป็นภาพขาวดำ จากคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า iHiTech เนี่ยมีอุปกรณ์มากมายเลยนะครับ ไฮเทค มีโคมไฟ smart นะครับ มีปลั๊กไฟ smart มีไฟเส้นแบบ smart มีโคมเพดานแบบ smart แล้วก็มีกล้องแบบ smart นะครับ ซึ่งทุกอย่างใช้แอปพลิเคชันตัวเดียวนะครับ แอปพลิเคชันชื่อว่า iHiTech ก็จะเห็นเป็น รายการอุปกรณ์ขึ้นมาตรงหน้านี้เลยนะครับ เราใช้แอปเดียวควบคุมอุปกรณ์ได้ทุกอย่างเลย กล้องวงจรปิดแบบ smart นะครับของ ไฮเทค ไฮเทค จริงๆนะครับ เข้ากับชุด smart home ที่กล่าวมา ของ ไฮเทค ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ แอปพลิเคชันชื่อว่า iHiTech ไปหาซื้อมาใช้งานกันนะครับ ไฮเทค สมชื่อจริงๆครับ สวัสดีครับ